อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่นี่ไม่มีใครนี่นาหาเดินเล่นดีกว่านะ ฮะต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 ะราตะระตะตะรา เฮ้ย quest ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอเฮ้ยนี่ไงทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จแต่นะเพื่อนๆ
เฮ้อแกเสียจะแน่ไอ้ส้มมาแล้ว ตายซะเถอะนะ ไม่มีใครเห็น เจ้าแหวบอ่ะเอามันไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยบักเหรอฮะอ่ะ เน็ตมึงหลุดแล้วเนี่ยเรียบร้อยสวยเลยโอเค รายต่อไปจะเป็นใครเลยเนี่ยอ้าวเอ้ยเออ่
อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู สแกนว้ายเน็ตนะ
โอ้ยขนลุกเอาไงดีกับมันวะเนี่ย ตามหามันดิมันหายไปไหนแล้วนี่ไงเจอตัวละ <laughs> ไม่แทงซะดี เอออ้าวไม่เป็นไรอีกงั้นก็จอก็เมกมันเลย <laughs> อ้าวหัวโปกแล้วเนี่ยปะโทอ่ะเออ คือว่า
คานังคาเขา หุบปากแล้วออกไปจากยาในไซเวน
ไม่ บ้า
เตตราตาตาทำ quest อยู่นี่สบายใจ ให้สบายใจเหรอไม่เห็นโอเค ใส่หน้ากากโยนเหรียญตามแผนเป๊ะ ใครมารับเศษเหรียญหล่นเนี่ยไอ้ยบาทเดียวเองอ่ะแต่ก็เอา
ใช่
<laughs> ดูสิ <laughs> หน้าตลกจังเลยนะแกนะ ฉันไปแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
เอ้ยมันทำยังไงวะเนี่ยค่อยปรับไปเหรอ
ให้เพื่อนสวัสดีเพื่อน
อะไรคนทำ quest เออ
ให้หล่อขึ้นเลยอ่ะ
เต็มหน้าเลยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะตลกเหรอเฮ้ย
<laughs> บ๊ายบายไปแล้ว
เออ โอ้ยจังไรเฮ้ย ทำต่อดีกว่า
<laughs> ยังไม่ไปไหนจ้า <laughs> อีกดอกหนึ่งนะ
โอ้โอ้โห
<laughs> หัวร้อนแล้วไปละ
โอ้โหไอ้เวนไอ้จังไร
อันนี้ก็ค่อยๆปรับไปโอเคโอเคฮะ
สวัสดีสีแดง
<laughs> ว่าไงล่ะสีเขียว
ฉันมีอะไรจะให้ได้ดูด้วยล่ะอยากดูไหม
เอาดีเพื่อนนายเหรอ
<laughs> นี่ไง
ไอ้ปืนนี่นะนายบ้าไปแล้วหรือไงเออเออเอาหลอกเหรอ
เทเปล่า <laughs> ใช่
นายมาเล่นมุกตลกเก่าแก่อะไรอย่างนี้วะ
ก็เก่าแก่นะแต่ว่าไหนก็ตกหลุมพรางนี่นะ
อย่างนั้นเหรอ
จะให้ฉันตกหลุมพรางมาอย่างนั้นเหรอเล่นมุกซ้ำกันนะไม่ดีนะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่มุกฉันคนละแบบกับแก
แล้วแบบไหนล่ะ
บอกแล้วมันแตกต่าง
เชื่อแหว <laughs> สวัสดีคุณเดอะแฟตโอเคสำหรับวันนี้จะมาทำ quest อ่า ช้าจังวะ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยมันก็เถอะมีคนลอยแกล้งอยู่เว้ย
ยืนงงยืนงงยืนงงว้ายใครตีวะ
<laughs> อี อ่านี่
นั่นน่ะใครอีกแล้ววะต่อไว้
อย่าลืมกด sub ช่องต้นฉบับด้วยนะครับเขาได้จริงๆทำไมล่ะ
เอาเฮ้ยนี่ไงกวนตีนอ่ะ โอ้ ยว้ายโอ้ยเจ็บ
สีเหลืองฉันชอบนายอ่ะเพื่อน
ยังบอกกันอย่างนี้เพื่อนเขินนะฮะ
จริงๆแล้วฉันจะบอกว่าชอบกินนายอ่ะ
โหชอบกินเลยเหรอเนี่ย จะฆ่ามันยังไม่รู้ตัวอีก
เออจริงเหรอจะ
เฮ้ยตัวการ
ฮ่าเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
<laughs> ไอ้เกไอ้เก
เฮ้ยใครเป็นหัวเราะวะ
ไอ้เกเอ้ย
นี่แก
คำท้องแข็ง
ฉันไม่ได้เป็นนะไฟ
อ้าว อ้าวแกทำได้ด้วยเหรอเนี่ย ไปแล้วนะ
เฮ้ยแค่หลอกกินมันเฉยๆอ่ะปะโถเว้ยฉันไม่ได้ใช่แก แกต้องโดนอย่างนี้
ฉันเร็วที่สุด
อ่าฮ่า
มาแล้วเดี๋ยว
ไม่ต้องเดี๋ยว
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกเอ้ย
คอมานี่
โอ้ บักฮามึงเอ้ย
อย่าบ่นเลยเสียทุกลาย
จ้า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 คุยด้วยกันเสร็จแล้วนี่นา
เอ อ
โอ้
เฮ้ยไอเวรไก่ตีแล้วเนี่ยฮะทำเสียงมันไก่เลยอ่ะเฮ้ย
เอาไงมึงเตรียมไก่มาละฮะ
ก็มาได้ล่ะฮะ
เอาไม้ในกระบอก
ท้าแล้วมึงท้าแล้วหมัดเคว้งควาย
หัวสตีนหัว
จุกโอ้ยอาวุธข้าไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะเตรียมตัวตายได้แล้ว อย่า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  ฟันไป
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแกคิดว่าข้าไม่มีอาวุธบ้างหรือไงแกได้ตายสมใจแน่ โอ้เจ้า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 
มึงชอบได้ไงเนี่ยเมากาวหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยหัวกูเฮ้ย เอาน้ำหน่อยไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนซิมจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเรื่องยังไม่จบนะไฟหยุดนะ มึงคิดมึงหล่อมากมึงคิดมึงห้าวแล้วมึงห้าวแล้วมึงมาดิมันหล่ออ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนกูเล่นกู